กูจะเห็นแค่แว่นตามึงอะอัด
เราต้องแต่งตัวให้มันเข้ากับสถานที่นะสถานที่
ไม่จะมาเที่ยว
ไม่ได้เราต้องมาแบบว่ามาเอามรดกคุณปู่หามรดกคุณปู่ก่อนมาพี่ไม่เจอหรอกพี่บอกเลย ครับทำไมชื่อหนูมันงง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 งอ่ะ
ก็มันเป็นไออีโมจิไงแล้วแบบมันไม่ขึ้นเข้าใจ
โย่ หนูดูหนูลองกระโดดดูดิยู กางแขนด้วย
<laughs>
โอ้บินได้ โย่ โย่โย่สไปเดอร์แมนไม่ได้หนูโคชา ว้าชอล่าฮ่าว้า ตรงนี้มี quest อะไรนี่อะไรเอ่ยมีมอระแดกอยู่กดไงเพราะ L คือไฟฉายหนูอ๋อคลิกคือ mark ไว้หนู
อ่าอ่าอ่า
โอเคไปเราต้องทำไงเราทำไงต่อทีนี้
ไปก่อนละ
เดี๋ยวดิเราทำไงต่อมันได้ไปตรง
ไปไหนอะ
ประตูนี้ประตูนี้ เราได้แผนที่กดตัว M ไปตรงไหนอ่ะมันให้ไปนี่ตรงไงตรงสีฟ้าจุดสีฟ้า ไปที่จุดสีฟ้า เดินก่อนเติมเต็มเติมเต็มน่าจะอยู่ในบ้านนะ โอเค เข้ามาในบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำไมสภาพบ้านคุณปู่เป็นอย่างนี้วะเนี่ย โอ้โหสภาพอย่างกับโดนซอมบี้บุก เดินมาเดินมาเดินมาอ้าวแล้วไปอยู่ฮะ อะไรหนู ทำอะไรอ่ะ อ๋อเปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลง จะดึงตึงดึงดึงตึงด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 ึง โอ้ไปแล้ว
ไป
ไป mark สีส้มต่อ เดินมาก่อนเฮ้ยนี่ไงมีแคมป์อยู่ เป็น คือมาแล้วทำไงต่อ กด R เพื่อเก็บใช่ไหมกด E เพื่ออะไร E เพื่อนอนอ๋อ <coughs> มันเป็นน่าจะเป็นเตียงนอนพักผ่อน space bar เราต้อง space bar คือไม่ space bar ดิ space bar ดิคือ space bar คือตื่นคุณต้องกด E นอนดูดิมันจะมีที่นอน3แบบอะแบบที่นอนยาแล้วก็ที่นอนแบบที่นอน3x5กับเป็นเต็นท์เอาไว้นอนได้กด R เก็บไหมน่าจะใช่อ๋อ save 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 ก่อน R save ก่อน เดี๋ยวนะจุดสีแดงอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงที่นอน โอเคยังไง อ๋อกด Tab อ่ะหนูกด Tab เพื่อกำจัดที่นอน นี่โอเคเสร็จปุ๊บก็กด Tab เป็นรูปมือแล้วก็ขึ้นมาชั้น3ห้องใต้หลังคาระวังร่วงระวังร่วงเอออะไรทะลุหลังคานั่ง <laughs> ที่เดินทะลุหลังคาเดี๋ยวน่าจะมีของเอาไว้ทำฟาร์มล่าสัตว์อยู่นะ ใช่ไหมเฮ้ยยังไงปืนมีมรดกคนปู่ด้วยแต่นะเมื่อกี้เรากดตัวอะไรอ๋อกด Tab ขึ้นมายังไงมีปืนแล้วหนูกด reload ก่อนอ่ะ reload ไงเอา reload ตัว R เดี๋ยวนะเราต้องเก็บขยะหมดไหมวะเอ้ยหนูยายหนูเอาปีนเปลืองกระสุนเดี๋ยวกระสุนหมดไอ้นี่มันก็เถะจริงๆกับเด็กเนี่ย เรามา quest แรกก่อนเดี๋ยวกลับมาอยู่ใกล้สุดแล้วตรงนี้อ่ะไหนอ่ะทำอะไรอ่ะเอ้ยนี่ล้อยางอ่ะ เอาไปหนู
ไม่พี่พามาพี่ขน
<laughs> โอเคโอเคพี่ขนไปหนูขนเบาะไป มันน่าจะไปประกอบรถก่อนนะในการเดินทางไปที่อื่นๆนะพี่ว่า น่าจะเป็นอย่างนั้นไปเราเอาล้อรถกับ เบาะคนนั่งมาก่อนเรามาประกอบรถก่อนคันนี้เหรอโอ้โหเอาไม่ใช่เหรอนึกว่าคันนี้เนี่ยขับนี่คือแบบกว่าถึงก็แบบนานจัดแล้วนะเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อยนั่นแหละ โอเคเอ้ารถไม่ต้องใส่นี่ อ๋อใส่ไหมอะต้องประกอบไหมรถพังหรือเปล่า อ๋อรถพังอยู่รถพังอยู่ใส่เบาะน้องใส่เบาะเลยน้อง เดี๋ยวพี่ไปขอไปขนของในโรงนาก่อนเฮ้ยนี่ไงมีเบาะอีกอันนึง เก็บเบาะมาไปวิ่ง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  ไม่ใช่โรงงานนี่โรงนาโรง อู่ซ่อมรถเราเดี๋ยวพี่ไปหาของใกล้ๆ ตอนนี้น่าจะไม่มีแล้วน่าจะอยู่ในโรงรถเราละ นี่ไงหนูนี่อะไรเนี่ย ถังน้ำมันถังน้ำมัน นี่เปิดประตูเข้าไปเลยไปเอาของมาซ่อมพี่เจอถังน้ำมันรถเราละประกอบก่อนอ้าวประตูออกทางนี้ดีกว่าเฮ้ยพี่เจอละ กันชนหน้าเดี๋ยวพี่ใส่กันชนหน้าแป๊บหนูใส่ล้อไป กันชนหน้า อ๋อนี่ไง ของอีก2อย่างเหรอล้อหลังอะอ๋อได้แล้วเหลืออีกล้อเดียวหนูล้อไปไหนโอเคใส่เลย อ่ะ
มา
โอเคไป เดี๋ยวถังน้ำมันก่อนหนูเติมน้ำมันก่อน
มันก็ใส่เลยใส่เลยใส่ไปเลย
เติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันเติมไงวะเดี๋ยวติดต้องลงหรือเปล่า
ไม่ลง
ยังไงอ่ะอ๋อน่าจะไปเอาน้ำมันอ้าวไม่ใช่นี่อ๋อ คือถ้าเราหยิบสิ่งของเพื่อที่จะใส่บนรถอะหนูมันจะต้องกดคลิกขวาแล้วมันจะเป็นแบบว่าเป็นแบบเป็นของไม้ให้เราเลือกตั้งอย่างพี่จะตั้งตรงข้างๆล้อรถใช่ไหมพี่กดคลิกขวาเนี่ยพอมันขึ้นสีเขียวปุ๊บพี่กดที่ซ้ายวางนี่เห็นไหม ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ยรถแรงอะไรอะไร โอ้ยรถแรงรถแรงรถแรง เอาเดี๋ยวดิ หนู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  หนูขับดีขับดีดีหนูขับดีดีเดี๋ยวรถพังหนูขับดีๆเร็ว
ก่อนรอก่อนแป๊บนึง
หนูหนูใจเย็นตั้งสติตั้งสติก่อนสตาร์ทหนูใจเย็นหนูก็นี่ก็นี่หนู หนูนะอย่าใจเย็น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  หนูอย่ารถพังเดี๋ยวโอ้โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยขับดีขับดีช้าช้าช้าเรียบร้อย หัวพัง ดูทรงแล้ว ก่อนจะมาถึงเนาะ จอดลองปั๊มลองปั๊ม หนูเดี๋ยวระเบิด กูไปแล้ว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  กูไปแล้วหนูผู้จอดก่อนหยุดถอยเอาถังน้ำมันมาเติมหนู
เดี๋ยวก่อน
เอารถมาจากปั๊มก่อนหนูเอารถออกมาจากปั๊มก่อนเร็ว จอดรถก่อนสตาร์ทไงอะ
ที่มันทำไมอ่ะ
สตาร์ทไงวะ น้ำมันจะหมด
ที่มันลุกยังไง
กด C ไง
ไม่ยอมลุกอ่ะเออ พี่มาเร็วมาเติมน้ำมันเดี๋ยวหนูเอาเติมให้
โอเคไปหนูเอ้ยหนู โอเคเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวพี่หยิบแกลลอนก่อนแล้วกัน จะเติมใส่แกลลอนด้วยไม่เติมใส่แกลลอนหรือเปล่าหนูรู้สึกว่าใช่ไหม
สายมันยาวเนาะ
หนูสายขาดปะเนี่ย หนูทำสายน้ำมันเขาขาดปะเนี่ยไปดูเจ้าของเขาอยู่ปะเนี่ย หนูปั๊มน้ำมันสายขาดเลยเดี๋ยวเสียตังค์
น้ำมันได้ยัง
เดี๋ยวเติม
ขึ้นรถทีถึงน้ำมันได้ยัง
เดี๋ยวเติมใส่ถังแล้วเติมใส่ถัง เติมใส่ถังด้วยเฮ้ยยังไม่เต็มเลยน้ำมันยังไม่ขึ้นเลย
ได้ยัง
หนูไม่ได้กดหนูเติมใส่ถังก่อนไหมน่าเติมใส่ถังก่อน
ได้ได้ได้
quest มันได้เติมใส่ถังก่อนนะ เออนะ มันจะไปละ เฮ้ยมืดแล้วหนู
อุ้ยจริงด้วย
เฮ้ย แล้วคันนี้ขับได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
โถ่ พี่มาเดินสำรวจ
เต็มยังวะ
หนูจัดการ
พี่เต็มยัง
ไม่รู้ว่ารอก่อนมันต้องมากดที่ตรงนี้ด้วยไหมอ่ะนี่ต้องกด E ด้วย เดี๋ยวกด E ก่อนถ้านี่กด
เอาเหรอ
E ละ
หนูก็ว่าทำไมไม่เต็มสักทีโอ้
อุ้ย เสียตังค์ครั้งละ
นี่รัวๆเลยว่าเรามีตังค์เท่าไหร่เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวดูตังค์ก่อน
โอ้
ตังค์เราเท่าไหร่แล้วอ่ะ
เต็มแล้วเต็มแล้วอ่ะอัน
ดูไหนอ่ะตังค์ดูไหนอ่ะเดี๋ยวดูตังค์ก่อนหาปุ่มดูตังค์ก่อนตังค์ดูไหนวะ
พี่กดปุ่มดิ
รอมันเต็มเลย
เดี๋ยวพี่ไปปิดพี่เตรียมไปปิดดิ
ไม่ต้องมันปิดเองมันจะปิดมันจะตัดให้ได้ไหม
โอเคเรียบร้อย
โอเคเอาสายไปเก็บไปแล้วก็ทีนี้ก็เอาถังขึ้นรถก่อนเดี๋ยวพี่เอาถังขึ้นรถก่อนครับ
หนูจะขับ
โอเคขับตามถนนนะเดี๋ยวเปิดไฟด้วยกดตัว L รู้สึกว่าเปิด L เปิดไฟไปหน้ารถมืดละนั่นแหละไป ตามถนนไปเลย ถนนนะไปเลยนะไปตรงจุด mark จุด quest เลย ชนแบบหนูรถคว่ำดู ขับดีใจเย็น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  ใจเย็นสาวน้อยใจเย็น จอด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  เขามีที่ให้จอดหนูพังหมดแล้วรถ ปีนรถมันพังไหมน่า ถ้ามันมีรถปลอดรถพังนี่พี่ว่าเราได้เดินกันแล้วนะเราต่อไปก่อน
เฮ้ย
หนูมาเร็วมาดูอ่ะนี่เป็นร้านขายรถเอ้ยมาติดต่อซื้อรถก่อนหนูให้เราจอดดีมากเลยมีคนอยู่ข้างในอ่ะ เปิดประตูแล้วหนูกิ้งกิ้งเข้ามาเร็วไปก่อนซื้อรถซื้อรถ ติดต่อ
จริง
ซื้อรถก่อน นี่ไงเฮ้ยไฟสว่างเฉยเลยเข้ามา ข้างนอกก็มืดอยู่เลย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวกดดูคอมพิวเตอร์ก่อนดิ อ๋อนี่ไง รถนี้สอง
มีตังค์อยู่ไม่กว่าบาท
ถึง100 กว่าบาทนะดูเลือกดูรถก่อนดิหุย อ้าวนี่กดดู คันนี้ เฮ้ยอุ้ยรถอุ้ยหนูรถ เยอะจัดเลยอะ อยากได้รถพี่อยากได้รถเนี้ยหนู รถเนี่ยรถทุกของ2,300เนี่ยเรามีแค่403เองอะ432เองอะ คันนี้บรรทุกหมูได้ตั้ง4ตัวงัวอีก4ตัวหนู เยอะจัดเลยอ่ะคันนี้ไม่ได้เลยไม่ได้อะไรเลยว่าคันละ500อ่ะไปหนูขึ้นเอ้ยหนูไปตรง quest ต่อไปเร็วอยู่ quest ต่อไปยังไปดู quest ต่อไปก่อนนี่ไงลงไอ้ ลงซ่อมรถเขานะที่ซ่อมรถเขาอู่ซ่อมรถ ทำไงอ่ะ เอามาอู่ซ่อมรถแล้วอ๋อเอารถเข้ามาหนูเอารถเข้ามา ขับรถเข้ามาขับรถเข้ามา
เดี๋ยวก่อนกำลังสตาร์ทรถอยู่อย่าพึ่ง
แล้วอย่างมืดเลยอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ
เป็นสีสีชมพู เสร็จแล้ว
เออตามมาแหละไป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 50 บาทอีกไม่รู้หมูตัวละกี่บาท ไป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  แล้วกลับกันไปไอ้ไม่แต่งอะไรหนูไปนึงออกหนูลงก่อน quest มันยังไม่จบหนูลงก่อนเดี๋ยวพี่ขอแต่ง quest ก่อนดิขอตาม quest ก่อน เอาแล้วขับรถชาวนาสีชมพูไปแล้วนี่หรือเปล่า10 บาทนะ น่าจะอันนี้นะ
ลองกดดู
ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่ง10 บาท
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้มันแต่มันให้แต่งมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
หนูขอขับเหมือนเดิม
ได้เอาไปตาม quest ได้เหมือนเดิมไม่ต้องคิดสภาพว่าบ้านคุณจะเป็นยังไงในเมื่อรถคุณเป็นสีชมพูบ้านก็คงไม่เหลือไปเลยไปเลยสตาร์ทไปเลย
ทำไมมันไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไม่สตาร์ท มันเปิดแค่ไฟเราจะไม่สตาร์ท ไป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  ทำการนอนก่อน นอนด้วยกันดีกว่า เต็นท์นอนได้2 คนนะถ้าเป็นที่นอนน่าจะนอนได้คนเดียวไปไหนเนี่ยเรา
เอาเอาเอา
ไปไหนเราต้องไปที่ mark นะ
ไปจุดหน้าคือสีฟ้าน่ะ
เฮ้ยอ้า
เอาเอาเอา
เดี๋ยว drift นี่
ว้าว
drift เข้าร้านเป็นไงล่ะ ไง
เออคุณปลาลาลา
นี่คุณป้าเดี๋ยวพี่ดูของเอ้ยนี่อุ้ยมีไก่ตัวละ50ไก่ขาวตัวละ50 หนู
เอามาตัวนึง
งัวตัวละ3 เอ้ย650เลยอ่ะแพงมาก
ที่อยู่นี้
มีขวานชะแลง
ซื้อไก่ได้ไหม
อะไรคือเอ
ซื้อไก่ทั้งตัวผู้ตัวเมียเลย
อ๋อมันให้ซื้อขวานก่อนเดี๋ยวพี่มันต้องซื้อขวานเนี่ย
ไม่ ไม่ซื้อ
ไม่มันต้องให้ซื้อขวานจำเป็นเนี่ยเดี๋ยวนะ
งั้นหนูซื้อก็ได้
ซื้อขวานกับชะแลงค้อนก้าไก่2 ตัว
อ๋อ
โอเคซื้อไก่อีก2 ตัวเอาไก่อะไรดีอ่ะไก่ตัวละ250หรือว่าไก่ไหน
ผู้ตัวเมียได้ไหม
ฮะ
ไอ้ไก่สองตัวตัวเมียสองตัวก็ได้อะเพราะว่าตัวผู้มันแพงเกินไป
ตัวเมีย ใช่ตัวผู้มันแพงเราจะซื้อทั้งตัวเมียตัวผู้ไหม2 ตัวดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ตังค์ไม่พอเดี๋ยวจะไม่พอซื้อทั้งหมดไง
เออว่ะจริงด้วย
นะซื้อตัวเมียสองตัวก็พอเดี๋ยวมันออกไข่มาอีก
ตัวสีอะไรเอาตัวสีอะไรอ่ะ
สี
เหลือดี
นี้เอาสีเหลืองอ่ะสีเหลืองกับสีขาว
สีเหลือง เหลือ1 ตัวขาว1 ตัวโอเคแต่ตั้งรวมเรียบร้อยซื้อมาแล้วเหลือ 192 บาท
เย้
อันนี้ไงอุปกรณ์ตั้งตรงนี้
หนูจะไปเอาไก่
นี่ไปเอาไก่ไปพี่ไปเอา
นี่หนูไก่หนีนะ
พี่เอาอุปกรณ์ก่อน
อ๋อ
ไปเก็บไก่ไป
จิ้มไก่ไม่ได้แล้วเนี่ย นี่จิ้มไก่ได้
แล้ วตะกร้ามาแล้วพี่ไปปิดประตูร้านให้เขาก่อน เรามารยาทดีกัน
เหมือน ไก่โอ้ไก่ตีนยาวจังรู้สึกดี
หนู บีบคอมันทำไมอ่ะเดี๋ยวมันจะตาย ให้หนูหิมะตก ฤดูหนาว
เย้
ไปจับไก่ตัวมาเร็ว แล้วไก่มาอีกตัว ไม่ใช่ตัวนี้ไปอีกตัวมาสิตัวที่นน เราไปเอามาใส่รถไป ฤดูหนาวแล้วแป๊บเดียวเองอะเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย ฤดูหนาวแล้ว
อยู่เฉย
<laughs> มันบีบคอไก่ หนูบีบคอไก่ทำไมอ่ะ หนูบีบคอไก่อ่ะไป กลับบ้านกัน ขึ้นมาขึ้นมา เข้ารถก่อน
ๆวนรถ
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง